บ้านราคานี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ บ้านสวย ทำเลดีอยู่ในแหล่งชุมชน เงียบสงบและปลอดภัย วันนี้นะคะ Asset Time by Asset Story จะพาทุกท่านมาชมบ้านเดี่ยวทรงปั้นหยา ทำเลหนองแหย่ง อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ บ้านหลังนี้นะคะ อยู่ในแหล่งชุมชน น้ำไม่ท่วม ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านบาทเท่านั้นค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ สร้างบนที่ดินขนาดเริ่มต้น สี่สิบหกถึงห้าสิบสาม ตารางวา พื้นที่ใช้สอยนะคะ ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตร มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เดินทางง่ายใกล้ตลาดทุ่งข้าวตอกเพียงแค่ สี่ร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ จากตรงนี้นะคะ ถึงมหาวิทยาลัยแม่โจ้เพียงแค่ สิบหก นาที ถึงกาดโซนเหลืองเพียงแค่ สิบแปด นาที ตลาดแม่กวงเพียงแค่ สิบแปด นาทีค่ะ รวมโชคมอ ยี่สิบสี่ นาที ที่ว่าการอำเภอสันทราย สิบสี่ นาที และเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่นะคะ ยี่สิบแปด นาทีค่ะ และที่นกยืนอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นโรงจอดรถของภายในตัวบ้านค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ สามารถจอดรถได้มากถึง สอง คันกันเลยทีเดียว และนอกจากนี้นะคะ ยังมีพื้นที่ว่างด้านข้างอีกด้วยค่ะ และทางขึ้นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นทางเดินแบบสเต็ปขึ้นมาตรงนี้ค่ะ ประตูบ้านหลังนี้นะคะ พิเศษตรงที่เป็นประตูกระจกเก็บเสียงค่ะ เพียงแค่เราปิดตรงนี้นะคะ เราก็จะไม่ได้ยินเสียงรบกวนจากภายนอกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ เข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเป็นโถงรับแขกค่ะ ตรงนี้เราสามารถวางโซฟารับแขกได้นะคะ แล้วก็ทางด้านขวามือของนกตรงนี้เราสามารถติดตั้งทีวีเพิ่มเติมได้ค่ะ ตรงนี้นะคะยังเป็นพื้นที่ว่างที่เรายังสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารได้อีกชุดหนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอน master กันเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ห้องนอน master จะอยู่ฝั่งติดกับหน้าบ้านค่ะ ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ เราสามารถเปิดหน้าต่างรับลมได้ทั้งสองทางเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างกระจกใสเห็นวิวด้านหน้าด้วยค่ะ ห้องนอน master bedroom ยังมีห้องน้ำอยู่ในตัวด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย บ้านหลังนี้นะคะ ก็จะแบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำด้านนอกกันเลยนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำรวมแล้วก็จะเป็นห้องน้ำรับแขกด้วย เราก็จะมีโซนเปียกโซนแห้งแยกให้เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่สองกันเลยค่ะ ถัดมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กค่ะ ตรงนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นห้องนอนเล็ก แต่ว่าพื้นที่ไม่ได้เล็กเลยนะคะ เราสามารถวางเตียง ห้า ฟุตได้แบบสบายๆเลยค่ะ ตรงนี้ แล้วก็มีหน้าต่างให้สองด้านเหมือนกันค่ะ เห็นวิวด้านนอกนะคะ แล้วก็ลมพัดโฟลว์ดีมากเลยค่ะ ถัดจากห้องที่สองนะคะ ติดกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่สามกัน ห้องนอนที่สามตรงนี้นะคะ ก็จะมีหน้าต่างให้ตรงนี้เลยค่ะ เราสามารถเปิดรับลมนะคะ ตรงนี้ได้เหมือนกัน ก็จะเห็นติดเป็นวิวด้านหลังบ้านนะคะ ห้องนี้ก็สามารถวางเตียง ห้า ฟุตได้เหมือนกันค่ะ และเดี๋ยวเราจะพาไปดูครัวของบ้านนี้กันนะคะ ทางด้านนี้นะคะจะเป็นห้องครัวค่ะ เราจะมีซิงค์ล้างจานตรงนี้นะคะ แล้วก็ เคาน์เตอร์ตรงนี้เราทำไว้สำหรับติดตั้งเตาแก๊สนะคะ เรามีตู้เก็บของตรงนี้ให้ด้วยค่ะ เราสามารถเปิดได้ทั้งสองตู้เลยนะคะ ก็คือสามารถเก็บของได้เยอะมากๆเลยค่ะ หรือว่าถ้า ท่านใดนะคะ กลัวที่จะเก็บของไม่พอพื้นที่ด้านบนนะคะ เราสามารถ Built in ตู้เสร็จเก็บของใส่ไว้เพิ่มได้ค่ะ และเดี๋ยวเราเปิดไปประตูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนซักล้างค่ะ ซึ่งติดต่อกับทางด้านหน้าตัวบ้านนะคะ รอบบ้านตรงนี้เราก็จะปูเป็นปูนหมดเลย เราสามารถวางเครื่องซักผ้าได้ด้วยเช่นกันค่ะ แล้วเราก็จะมีถังเก็บน้ำไว้ให้ด้วยตรงนี้ค่ะ เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้นะคะสำหรับบ้านหลังนี้ และสำหรับใครที่จองตอนนี้นะคะ เรามีฟรีกรรมสิทธิ์ในการโอนให้ค่ะ ฟรีมิเตอร์น้ำประปา ไฟฟ้า ฟรีหลังคาโรงจอดรถ ฟรีเคาน์เตอร์ครัวพร้อมซิงค์ล้างจานค่ะ ฟรีระบบฉีดกันปลวกรอบบ้านนะคะ และเรามีปูพื้นฟุตบาทให้รอบบ้านด้วยค่ะ ฟรีสนามหญ้าหน้าบ้าน แล้วก็บ่อดักไขมันด้วยค่ะ บ้านสวยราคาดีแบบนี้ต้องรีบจองกันเลยนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือต้องการรับชมสถานที่จริง ติดต่อนกได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้ Asset Time by Asset Story สวัสดีค่ะ